อุ๊งอิ๊งขอโทษทำประชาชนผิดหวังร่วมรัฐบาลพรรคสองลุง ยันทักษิณกลับไทย ยี่สิบสอง สิงหาคมแน่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี หกหก ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร กล่าวถึงการโหวตนายกคนที่ สามสิบ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี หกหก ว่า พรรคเพื่อไทยพยายามเต็มที่ ซึ่งมีมติเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน พร้อมยืนยันว่าเรามั่นใจและอยากตั้งรัฐบาลให้ได้เร็วที่สุด เพื่อที่จะให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และใช้นโยบายพรรคเพื่อไทยแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน พร้อมมั่นใจว่าทักษิณกลับไทย ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ไม่เลื่อนอีก พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อถามว่าถ้าหากนายเศรษฐาโหวตไม่ผ่านจะมาถึงคิวของตัวเอง นางสาวแพทองธารกล่าวว่าอยากให้โฟกัสที่นายเศรษฐาก่อน อย่าเพิ่งโฟกัสตนเอง เพราะหากเราโฟกัสหลายจุดมันก็จะไม่มั่นคง ดังนั้นเราทำเต็มที่เสนอชื่อนายเศรษฐา และหวังว่าจะสำเร็จและจัดตั้งรัฐบาลให้กับประชาชน เมื่อถามย้ำว่ามั่นใจหรือไม่ว่าการโหวตนายกจะม้วนเดียวจบภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าก็หวังเป็นอย่างยิ่ง เมื่อถามถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในการหาเสียงก่อนหน้านี้ ทั้งของนายเศรษฐา นางสาวแพทองธาร และนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ว่าจะไม่จับมือกับสองพรรคลุง แต่วันนี้กลายเป็นกระแสโจมตีพรรคเพื่อไทยหนักมาก นางสาวแพทองธารกล่าวว่า ขอพูดตรงๆเลยว่า อย่างวันนั้นที่เขาบอกว่าเราไม่ชัดเจน เราหาเสียงและพยายามทำโพลทุกอย่าง เพื่อเราอยากได้แลนสไลด์ แต่เราทำแลนสไลด์ไม่สำเร็จ แน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยมีต้นทุนที่จะต้องจ่าย นั่นคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนเราขอน้อมรับ และก็ต้องขอโทษที่ทำให้หลายคนรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ แต่หากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว เราจะทำเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนที่มีอยู่อย่างมากมาย และเราก็จะก้าวข้ามผ่านสนามอารมณ์นี้ไปให้ได้ ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยการเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง เมื่อถามว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามีข้อกังขากับตัวของนายเศรษฐา ได้มีแผนสำรองอะไรหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าเราเช็คตามข้อกฎหมายทุกอย่าง ถ้าเราดูตามเสียงของคนที่พูดว่าผิดอย่างนั้นอย่างนี้ โดยหลักฐานมันไม่มี ซึ่งหลักฐานที่นายเศรษฐาเอามาเปิดเผยก็ชัดเจน ดังนั้นจะต้องมีหลักฐานซึ่งบริษัทแสนสิริเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าสามารถตรวจสอบได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทั้งนี้ตนอยากให้ฟังข้อมูลเป็นตัวสำคัญในการตัดสินเมื่อถามอีกว่านางสาวแพทองธารสนใจตำแหน่งรัฐมนตรีหรือทำงานในพรรคมากกว่า นางสาวแพทองธารกล่าวว่าตอนนี้เน้นทำงานพรรคสื่อต่างๆมอบอำนาจให้หลายตำแหน่ง ทั้งตำแหน่งรองนายกและตำแหน่งรัฐมนตรีรู้สึกดีใจมากก็ต้องขอขอบคุณ เมื่อถามว่าการเดินทางกลับของนายทักษิณถือเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดให้กับตัวเองที่มีอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าปกติเวลาพูดคุยกันเองในครอบครัวจะพูดเสมอว่าถ้าพ่อกลับเมื่อไหร่ ก็ถือเป็นของขวัญของทุกคนในบ้านและใกล้วันเกิดของตนเองก็ถือเป็นของขวัญวันเกิดอย่างแน่นอนส่วนขั้นตอนการเดินทางกลับก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนางสาวแพทองธารกล่าวว่าคุณพ่อจะเดินทางกลับที่สนามบินดอนเมืองในเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาโดยเครื่องบินส่วนตัวซึ่งครอบครัวมารอรับจากนั้นจะเดินทางต่อไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจากนั้นจะต้องดูต่อว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างทั้งนี้จะไม่มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใดโดยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมตรงกับวันโหวตนายกนั้นมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่นางสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารกล่าวว่าไม่ใช่ความเชื่อมโยงทางการเมืองใดๆเลยเพราะวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้คุณพ่อประกาศตกลงที่จะกลับมาก่อนที่จะมีการประกาศโหวตนายกและส่วนตัวนับวันแล้วยังคิดว่าจะโหวตนายกวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ด้วยซ้ำซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อบอกจะกลับมาวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมซึ่งตรงกับวันหยุดคุณพ่อก็เลยเปลี่ยนซึ่งตนก็ได้ช่วยดูปฏิทินวันไหนฤกษ์ดีก็คือวันที่ สิบ สิงหาคมที่ประกาศไปแต่คุณพ่อต้องไปตรวจสุขภาพแต่ละส่วนในร่างกายในแต่ละสถานที่กันฉะนั้นจึงทำให้เลยวันที่ สิบ สิงหาคมไปจึงหาวันฤกษ์ดีวันใหม่ซึ่งก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้